เพชรพารวยสวัสดีซี่สุผู้สุคนครับผมมื้อนี้ก็มาตาม แนวทางรัฐบาลไทยของเซียนปาตันกันต่องวดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะงวดที่แล้วของเพิ่นก็เข้าหกสองตรงๆพี่น้องเอ้า
เป็นประธานเบิ่งตองหมด
เอา
ก็
ใหญ่เลย
จะได้มันถือว่าบ่ท้ายทอดมาให้เราบอกของคนครับ
ครับผมอ่ะ
อันเก่าได้เอามาบ่
โอ้โตคือสูงซะเนาะ
อันเก่าสถิติเก่าครับของบ่าวแหลม
เอาขากันดีกัน
มามาอยู่ครับผม
มีหลักฐานบ่
นี่ครับ
มีมีตัว
เอาให้พี่น้องเขาเบิ่งนำเนี่ย
เออเอาเลยเฮาน้องมันเลย
เออ
หากันกัน
เปิดเลย
สำนักเลข เป็นไงเขาก็ไปตกกัน
เอาพี่น้อง เอฟ ซี เอาบัดดีเว้าแหลมกันบัดดีกันครับผมบัดดีครับผม
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมครับผม
เป็นไทย
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ได้ยินข่าวว่าโชคมัน้
เออโอ เข้าปังๆเลย
ครับครับ
โอ้โอ้ได้บอกหลักฐานนี่บอก
ถ้าลุงไฮเลขก็คือเขา
ครับ
หลักฐาน
ตรงๆเลย
ครับเข้าตรงๆครับ
ฟันตัวเดียวเม็ดเดียวเขาได้เห็นบ่
ครับ เพราะมันจะเต็มเต็มเต็มครับเพราะว่า
โอ้มันเขา
แต่ว่า
เลขเจ็ดศูนย์มันเต็มมันเป็นเลขอั้นเลขดัง
บนเข้าตัวเน้น
โอ
มันเล้ยว่างหกศูนย์กับหกสอง ครับ
สามศูนย์กับหกสองได้ว่าง
มันก็เลยว่างหกศูนย์หกสอง
หกศูนย์หกสอง
ก็เลยเป็นจังหวะที่พี่น้องเอฟซี
เอฟซีเบิ่งเอาเด้อครับเด้อเด้อ
ผู้เพิ่นหมาน
ครับ
แต่ว่า
กันหลาย
ผม
เน้นเน้นเจ็ดเนาะครับเนาะแต่ว่ามันมาออกหกสอง
ครับ สำหรับผู้อยู่ในกลุ่มนะครับ จะถูกกันคักเพราะ
ครับ
ครับผม
ว่าเน้นกันช่วงแบบ สุดสุดท้ายเลยก็คือเน้นหกศูนย์หกสองเท่านั้น
บัดบัดเออบัดนี้งวดนี้
ครับ
อดใจบ่ไหวอีก
ครับ
ขั้นแขวมันมาขั้นแขวแห้ง
ขั้นแก้ว
ก็เลยจะปล่อยตัวงวด
ปล่อยตัวงวด
แบบว่าบ่มีกักเลยบ่บัดนี้
ครับผม
เอามาเบิ่ง
นะ
นี่งวดหลักฐานพี่เราพี่น้องที่ครับผมนี่ครับหลักฐาน
ครับผม
ของแท้
สวัสดีพี่น้องเอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับผม
ของแท้
แต่แต่ว่าขั้นตัดเลนเขาทั้งหมดทั้งรางเลย
นะครับ เขาหกสองนะครับ
นี่ดินี่เห็นว่าสามศูนย์
แมนแมนเขาทั้งบนทั้งล่างเลย
เขาทั้งหมดทั้งรางเลย
ทั้งบนทั้งล่าง
สามศูนย์
ครับ
เอา เซียนปาตานขั้นแขวแห้ง
เดี๋ยวนี้เซียน
จากให้พี่น้องเอฟ ซี มีโชคมีลาภกันงวดวันที่เท่าไหร่ก่อน วันที่สามสิบเอ็ด
ห้าสิบเอ็ด
เนาะเพราะว่า
เออ
ออกสามสิบเอ็ดบ่
สามสิบเอ็ดเพราะว่าวันที่หนึ่งเป็นเป็นวันอ่าเข้าพรรษา
ห้าสิบเอ็ด เขาพรรษา
อ๋อ
วันที่หนึ่งที่สองที่สาม
ก็เลยออกวันที่สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดกรกฎาคม
ครับผมเอาเขียนวันที่สามสิบเอ็ดเด้อ
ครับ
เดี๋ยวนี้เซียนปาตันกำลังฮิตนะครับและกำลังฮอต
กำลังฮิตกำลังฮอต
ครับ
เลขเล่ากับเก่ง
ครับเด็กเล่า
เลขไทยกับเขา
ครับเด็กเล่ากับเก่งในไทยกับเขา
อืม อ่า
พี่น้อง เอฟ ซี เป็นเบิ้งน้ำแน่จักน้อย
รอพร้อมพี่น้องเอฟ ซี
อืม
บ่แม่นรอไอ้ซื้อแล้วพี่น้อง
อืม
เอา พี่น้อง เอฟ ซีเบิ่งน้ำกัน
เอาครับผมมาเบิ่งกัน
ขออนุญาต
เอาเบิ่งกันเก่าไปน้ำก่อนพี่
ครับผม
ชนก็ดีแล้วพ่อ ผมเฮ็ดลงหนึ่ง ชนดีแล้ว เรียกผมพ่อ
เออ
เรียกวิ่ง
ขออนุญาตพี่น้อง เอฟซี
ชนสุดเก่งๆพร้อม
เบิ่งไปน้ำกันสดๆนี่แหละ
เขาอีก
อ่ะพี่น้อง
บ่ได้สั่งแล้วมือใดก็มาฟังแต่เลขเล่านี่
ครับสำหรับรัฐบาลไทยเฮานะพี่น้องครับผมครับ
สองทุ่มตรง
เอาเริ่มกันได้พี่น้อง
งวดที่จะถึง
เอฟซี
ครับผมครับงวดที่จะถึงครับก็คือ
เอามาได้อาจารย์ไงเปิดระบบ
สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดนะครับเนาะ
กล้อง
เปิดเด้อ
เขาไม่แต้มเปิดกล่องไปสามสิบเอ็ด
บ่เปิดกล้องมาไปดิ
ครับ
ครับผม
เอาเลยบ่
ครับผม
เอาวันที่สามสิบเอ็ด
ครับผม
สามสิบหนึ่ง
สามสิบหนึ่งกรกฎาคมเนาะ
สคสิงหาคม
เอาคือแว่ฮอดไกลเต็มเลย
อ๋ออ๋อ
คือว่าเดือนนี้
สามสิบหนึ่งกคอยู่พี่น้องที่
กรกฎาคม
ที่แอดลงคลิปไปงวดที่แล้วของพ่อวิชัยลงผิดนะครับ
กกรกฎา ผิด
แต่บ่เป็นหยังพี่น้อง
มันลงผิดมือมันออก
อืม
มันต้องเป็นออกวันจันทร์
กรกฎาคม
ครับผม
สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับพี่น้อง พี่น้องเข้ามากันแล้วก็อยู่เบิ่งตัวเลขแนวทางไปน้ำกันครับผมครับเพื่อท่านจะบ่ได้พลาดครับผมตัวเลขแนวทางดีๆนะครับเนาะ
พ่อ อันแม่นั่นเพิ่นโอนมาให้อีกแล้วนะ
ไป นี่
อันแม่
น้องบัวพูด
แม่ควรแม่ควรน้องบัวลำพู
เซียนป่าตาลครับผมครับเบิ่งไปน้ำกันตัวเลขแนวทางเซียนป่าตาล
เออผู้ผู้โอนมาให้มันงวดก่อนห้าร้อยอันวะเออ
ครับ
นี่งวดนี้ห้าร้อย
หาร้อย
เออ
โอ
ถือว่าสามร้อ้ยไป
ถึงสองร้อย
ว้าย
เพิ่นเป็นนักอันสามหกกับสามแปด
โอ้
ครับ
เขาบัญชีแล้ว
เอาที่แล้ว
สำหรับ
เออ
ขออนุญาตขีดเส้นก่อนนะพี่น้อง
ผู้ที่ผู้ที่โอนมาให้หลายๆเดี๋ยวมาอยู่ศึกษาเมื่อเขาไปย้อนมั้งนะ ก็ไอ้ของสำเนียงเราตรงๆมากเขาไปย้อนมั้ง
เนี่ย
พอดีเขาพอหนังสือมาพอดี
ฝากบอกพ่อวิชัยเนี่ยเด้อจ้า
เอาครับผม
ถือสองร้อย
เซียนปลาตาลนะครับ
แค่นักสามแปดสามหกหลาย
บนล่างคือเก่าวะ
ครับบนรางคือเก่าครับผมครับ
โอ้ที่เราเรียบร้อย
นะครับบนล่างคือเก่าแล้วพี่น้อง
มือนี้สิปล่อยเป็นชุดเต็มไปก่อน
อืม
แต่ก็ถืออยู่ถือสองร้อย
เอาเอาชุดเตรียมไปก่อนมา
ครับเอาชุดเต็มไปก่อน
ได้ห้าร้อยแล้ว
เราบ่ฮู้เนาะเราบ่ฮู้เรา
ชุดเต็มกับว่าหลายหางพี่น้อง
แล้วก็ขั้นจะตัดคัดเนี่ยต้องรอคงสุดท้ายอีกรอบหนึ่ง
ครับรอโค้งสุดท้ายที่หนึ่ง
งวดนี้เอาชุดเตรียมไปให้เอฟ
ครับเอาชุดเต็ม
ซี เพิ่นไปคัดไปเรียกเอา
ครับ
นะครับเอามาเบิ่งกันครับ
ซื้อเป็นบาทเนาะสมัยเนาะ
ครับ
งานเขาจะขายดี
คนเฮามันมันเล่นบ่คือกันเลย
อ่ะชุดเตรียมพี่น้อง เอฟซี
คนก็เล่นเป็นบาทบางคนก็เล่นเป็นนี่
บนล่าง
เออบนล่างคือเก่าบ่
ครับผม
ครับผม บนล่างวิ่งรูด
อีสายมันสถานที่พี่น้อง
มันก็น่ามันเดี๋ยวจะมาใส่กันเลย
ค่อยว่าบางมู่เดียว
ครับครับบ่บังหมู่
ที่หกกับเจ็ด
ครับผม
อืม
โอ้ได้ตัวเก่าอีกตัวนี้
ครับ ครับหกกับเจ็ดครับพี่น้อง
อืมเอา
มันก็ตัวเก่าเนาะก็สูตรเก่ามัน
อืม ตัดออก จับหกหางคือเอา
ชุดเต็มไปเลย
มาชุดเต็มมา
เอาชุดเตรียมไปก่อนนะครับ
ชุดเต็มเหรอ
ยังมันค่อยไปคัดเน้นอีกคลิปที่สองคลิป
ครับก็
อืม
ต่อไป
คลิปต่อไปเข้าไปครับ
ครับผม
โอ้ค่อยมีสองจังหวะได้มั้ยบ่
ครับโค้งสุดท้ายค่อยว่ากัน
ครับเขาไม่สองจังหวะเนี่ย
เออจังหวะเดียวก็ได้
ครับโค้งนี้เลขวิ่งครับ
เจ้าจังหวะเดียวได้บ่พอเด้
<laughs> เลขวิ่งว่าท่านเน้นให้ได้พี่น้องครับ
ครับ
เออ
เอาโค้ง
ผม
ว่าเน้นว่าเน้น
สุดท้ายครับเน้นให้ให้คำนวณครับครับ
อืม อืม
ครับ กระสูตรเก้าเลยพี่น้องคำนวณคักก็ได้แค่หาสูตรมาชนหาตัวเด่นนี่เสือ
ครับผม
ครับผมแต่ตัวจับคือมีสำนีแหละพี่น้องครับสำหรับครับผมเลขจับคู่นะพี่น้องก็มี
มันเบิ่งในโทรศัพท์
แม่นแม่นแม่นกลับ
โอ้ขอประทานอภัยพี่น้องอันตั้งหลัก
ขาดแต่เลขอันลบเลขห้าออก เออ
หกห้าได้พี่น้อง ว่าจะเขียนหกหางนี่ก็ไปเขียนหาหก
อืม
หกห้า หกเจ็ด หกสาม
ครับ
ครับผม
นี่ละตัวนี้นะงาม
ครับพี่น้อง
มันหกหนึ่งหกสองหกสาม
เอาพ่อเตรียมพ่อเตรียม
เออ
เร่งเสียงเบาแหลมขึ้นอีกหน่อยเนี่ย
เออ
ครับผม
เออ
<laughs>
เพิ่นปลื้มเพิ่นปลื้มปิติ
<laughs> ลอยลงลอยลงมาที
ลอยลงลอยลง
ปลื้มปิติ
เอฟ ซี เพิ่นบ่ใคร
แต่ว่า
เพิ่นบ่เพิ่น
ได้ยิน
ครับ
ดีใจนำว่า เอฟ ซี ถือซื่อนี่
ครับเอฟซีถึกหลายเลยพี่น้อง
ครับผม
เอฟ ซีถือแต่ว่าเจ้าของบ่ถือ
เอา
ครับ
เสียงเสียนปาตันเสียงเสียงเบานิดนึงขอโทษขออภัยนะพี่น้องเด้อ
อันสุดเต็มกับบ่แม่นว่าหลายตัวเด้อพี่น้องมีหกคู่นึงครับ
ครับ โอ้ชุดเตรียมหกคู่นึงวะ
<laughs> ครับ อันตัดสุดออกที่มันถึกนะมีสี่คู่นี่พี่น้อง
ครับผม
เออ
ครับครับอันนี้สุดเต็มหกคู่อันนี้กับบานนี้ก็ลักเจ็ดครับพี่น้องก็สิมี
ครับผม เจ็ดมา
เจ็ดห้า
ครับเจ็ดห้า
ครับผม เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ดครับ
เบิ้ลเจ็ดเจ็ด
เจ็ดสามครับพี่น้อง
ครับผม
อืม
ครับ
เนาะหกคู่เนาะครับก็ถือว่าบ่หลายดอก
พูดถึงครับ แมนครับ ครับบ่หลายครับพี่น้อง
ยังยังบ่เน้นให้บ่เส้นประจัน
ครับ บ่ทันได้เน้นให้ครับแต่ว่าคันว่าในใจมักก็มีตัวมักอยู่พี่น้อง
โอ้
ครับมีตัวมักอยู่
อาติ๊กไว้แต่บ่ต้องนี่
ครับผม
ครับผม
ครับสำหรับ
ในใจมัก
ครับ ในที่มากกว่าพี่น้องจักหน่อยครับผม
อืม
ตัวมักมากให้คู่หนึ่งครับพี่น้องมีให้สองคู่ครับผม
เออ
ครับให้สองคู่
สองคู่เพื่อเอฟ ซี มันจะไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้
ครับมาเตียผู้เพิ่นอยากไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง
เออ
ก่อนเออแม่นครับผม
ครับผม
สลากกินแบ่งรัฐบาลมาจะได้ไปหยิบไว้
ครับ
หกสามเจ็ดสาม
หกสามเจ็ดสามนะพี่น้อง
ครับผมตัวมักตัว
โอ้ดัง
ครับ
มักของเส้นประตัด
ตัวมักของเซียนปาตาน
เอฟ ซีสิมักนำบ่น้อพี่น้อง เอฟ ซี
แต่ว่าคือโค้งสุดท้ายนี่พี่น้องต้องอย่าลืมรอเบิ่งครับเพราะว่า
อ่ะ ครับ
เวลาสูตรเลขสูตรเลขหวยนี่คือหวยที่เฮาคำนวณนี่พี่น้อง
ครับ
คำนวณออกมานี่คือได้หลักนี่แหละครับที่มาจับกันแต่ว่าเฮาหาสูตรมาเพื่อจะเอามาหาตัวชน
หาตัวชนอีกรอบหนึ่ง
ให้ได้ตัวเด่นๆครับเกิดมันมาเด่นชนหกสามเจ็ดสามนี่ก็
ครับ
ครับก็คือคู่นี้ก็ยังๆพี่น้อง
ครับ
ครับอันนี้ได้ก็ย่างคู่นี่ที่กาเด่นให้ครับคู่นี้บ่บ่หายอยู่แล้วครับผม
ครับ
ครับก็อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเข้ามากันแล้วอย่าลืมกดติดตามครับไปทุกช่องทางเลยครับผมสำหรับหลายๆช่องที่มานำกันพี่น้องจะบ่ได้พลาดครับผมตัวเลขแนวทางครับของเซียนปาตาน
อืม ครับเอางวดนี้ก็มั่นใจคือเก่าเนาะเส้นปลาตันเนาะ
ครับมั่นใจคือเก่าครับเพราะว่าสูตรเดินดีติดมาตลอดเดินยาวมานี่ตลอดเลยสูตรนี้ครับ
ครับ เออแม่นอยู่ ครับ อืมเอฟ
ครับ
ซี ฟังจากปากเส้นปลาตันเนาะครับเนาะ
ครับ เดินยาวถือว่า
เอองวดที่ผ่านมาก็
ไว้ใจได้ครับผม
งวดที่ผ่านมาภายในเบิ่งติดตามก็สิโชคมันอยู่ดอก
คือ คือจะจะเน้นอีกรอบหนึ่ง
ครับ
ก็
เออ
ยิ่งยิ่ง
คือมีอีก
ก็รู้สึกว่าแม่นครับก็คือช่วงหวยจะออกพี่น้อง
หวยจะออกโค้งสุดท้าย
ห่วยอย่าไป
เฮ้ย
พุ่นน่ะ
อย่าไปแม่นใกล้ได้ไหม
โค้งสุดท้าย
อันก็ก็บ่ได้ใกล้คักเด้แต่ว่าช่วงนั้นกำลังวุ่นวายแม่นบ่พี่น้อง
อืม
เอฟ ซี มันก็ทักมาทักมาทักมา กับ ฟันให้เลยเพราะว่าเลขมันไปอันที่เจ็ดหลักเจ็ดอันหมดเลยพี่น้อง
โอ
ก็เล้ยฟันที่หกศูนย์กับหกสอง
โอ
สอ้งหางเท่านั้น
เออ
ถ้าจะให้แม่นที่สุด แม่นบ่ก็คือมื้อเลขออกด้วย
ครับ มือเลขออกเลยพี่น้อง้
โอ ยเอฟ
โอ้
ซีมันก็ใจขาดตัวตัว
จนว่า
เอามาส่งวันที่ยี่สิบซะ
แต่เพิ่นก็ได้หลายกันเด้อพี่น้องเพราะว่า
ส่วนวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดซะไป
ครับ บ่หมายถึงว่าสำหรับผู้ที่อยู่ใกล้
เออ
มาแต้มของเก่าไหม
ชิดหรือว่าจั่งใดที่แบบว่าสามารถติดต่อได้อาจจะเป็นการคอมเมนต์เข้ามาครับ
กะจิกะจิบ่พอมองออกแล้วบ่ประมาณก่อนก่อนหวยออกห้ามื้อก็สิมีเลขดังเลข
อืม
อั้นมาแล้วตัวก็
เพราะว่านั่น
แม่น
สิพอจับได้อยู่ตัว
คันคันเขาจอมือได้ลอตเตอรี่ก็สิเบิดก่อน
ครับ แม่น
ครับ
สินะ
ครับเข้าใจพี่น้อง
ผม
เอา
ที่ครับโชคหมานกันทุก
ครับ
ครับเอาเด้อสิ
ผู้ทุกคน ครับ
เดี๋ยวโอนก็ได้
ลอตเตอรี่นะ
เอาพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้ครับผมเส้นปลาตานปล่อยต่องวดพี่น้องแอดได้ลอกได้เขียนมาใหม่แล้ว
ออกครับหลังอยู่ เจ้าสิไปซื้อมันอยู่สองพันเนาะ
ลอกเขียนมาใหม่เพียตอนสรุปเนาะพี่น้องเนาะ บนล่างวิ่งหกกับเจ็ดส่วนจับคู่
เขียนให้สองหก
จับคู่บนล่าง
ออกหกสองบันห้าตัวไว้
หกห้าหกเจ็ดหกสามเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ด สาม ส่วนตัวเน้นก็หกสามเจ็ดสามนะพี่น้องเด้อแคปหน้าจอตามนี้ครับผม
แก้หาปกมาอยู่
มักกระจัดขัดกระพานเนาะพี่น้องเนาะ ลอตเตอรี่มากก็พอได้จับจองเนาะพี่น้อง
เห็นมาหลายโมเมนต์ สิงหา
เอาหวดวันที่
จังหวะ คอมเมนต์เลยรุ่นมาอยู่
มันก็กันยาเอาวาระกระดาษเอาตัวเนาะ
สามสิบเอ็ด กรกฎาคมสองห้าหกไปสู่กันมาเรื่องๆเฮงสุขสุขคน
มันมัน
ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เดือนนี้ออก
ให้เพชรพารวยนะครับเด้อมองได้ดีมองได้เด็ดก็ขี่สอหาตามหาให้มาให้พี่น้องเฮา
ออกเดือน
คลิปหน้าพอกันไหมคลิปนี้สวัสดีครับผม